เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ตอน กรรมเก่าของโสเภณี ถาม คนที่เป็นโสเภณีมีกรรมเก่าให้ต้องมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ ตอบ ต้องแยกเป็นสองประเภทครับ ประเภทแรกคือสมัครใจเป็นโสเภณี อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีกรรมจากชาติไหน มาดลใจหรือสร้างสถานการณ์ อย่างเช่น เห็นได้ชัดว่าปัจจุบันสาวๆสวยๆบางกลุ่มมีฐานะดี แต่ก็เป็นข่าวขายตัวหรือถ่ายหนังโป๊ ยังไงก็ตาม แม้ไม่มีกรรมในอดีตชาติที่บันดาลให้เป็นโสเภณีโดยตรง ก็อาจมีกรรมทางอ้อมได้อยู่ เช่น เคยเป็นพ่อแม่ที่ด่าลูกสาวเสียหายๆให้เจ็บใจ ทำนองร่าน วันหนึ่งคงต้องไปขายตัว หรือเคยเป็นคนปากเสีย กระทบกระเทียบนักบวชหญิง ทำนองเป็นหญิงแพทย์สยา พวกนี้แม้เกิดใหม่ ไม่ถูกส่งเข้าซ่องโดยตรง ก็จะมีเหตุการณ์บีบให้คิดอยากเป็นโสเภณีอยู่หลายวูบ เช่น เข้าตาจนทางการเงิน มีคนเสนอให้เอากายเข้าแลก ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งและการตัดสินใจในชาติปัจจุบัน ว่าจะยอมสู้ด้วยวิถีทางอื่น หรือเลือกวิธีขายร่างตามสถานการณ์พาไป สังคมปัจจุบันมองเซ็กส์และการขายตัวไม่ใช่เรื่องน่าตกใจเหมือนโบราณ นั่นจึงเป็นช่องเป็นโอกาสให้ผู้หญิงที่กำลังตกระกำลำบากยับยั้งชั่งใจน้อยลง หากไม่มีธรรมะและความเข้าใจเป็นภูมิคุ้มกันแต่แรก ก็กล่าวได้ว่าความยากจนในยุคนี้คือแรงดึงดูดทรงพลังให้ผู้หญิงเลือกอาชีพขายศักดิ์ศรีมากกว่าจะคิดต่อสู้เพื่อรักษามันไว้ โสเภณีอีกประเภทคือไม่สมัครใจจะเป็นแต่ถูกล่อลวงมา หรือถูกพ่อแม่ขาย อย่างเช่นที่มักมีข่าวขบวนการค้ามนุษย์แว่วมาถึงหูพวกเราเป็นประจำ อันนั้นก็เป็นกรรมเก่าที่เคยล่อลวงคนอื่นและเคยขายลูกขายเมียกินนั่นเอง ค่อนข้างตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน เคยขายคนอื่นเลยโดนขายมั่ง เมื่อก่อนผมก็รู้สึกบาดเจ็บและเหมือนจะทนไม่ได้กับการเห็นความเหี้ยมโหดของขบวนการค้ามนุษย์ แต่เดี๋ยวนี้พอรู้ชะตากรรมข้างหน้าของพวกเขาก็ปลงได้ เขาลุกนั่งอย่างไม่เป็นสุขกับขืบแปรของบ้านเมือง ไม่รู้ว่าวันไหนจะต้องเข้าซังเตหรือถูกยิงเป้า ข้างหน้าที่ตามมนุษย์มองไม่เห็น ยังต้องโดนโทษทัณฑ์ในนรกที่สมน้ำสมเนื้อกับความเหี้ยมเกรียมของตน ยิ่งไปกว่านั้น หากบุญยังพาวาสนายังส่งให้ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีก ก็ต้องโดนอย่างที่เคยทำกับคนอื่น แล้วคนอื่นก็จะมานั่งสงสารและรู้สึกบาดเจ็บแทนเขา เพียงเพราะไม่เห็นพฤติกรรมในหนหลังของเขา ถ้าฟังฟังไปแล้วเกิดความสลด ก็บอกตัวเองเถิดครับ ว่าคุณโชคดีมีวาสนาแล้ว เพราะความสลดจะก่อความคิดเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก และความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก จะผลักคุณออกห่างจากทางโคจรอันเลวร้ายเหล่านี้ได้